อ้าวบอส มา ดับเครื่องก่อนดับเครื่องก่อน ดับก่อนดับก่อน เดี๋ยวโดนไฟดูดอ่ะ
กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็ นะฮะอยู่ตามป่าตามดอยนะฮะตอนนี้ผมก็จะพาทุกคนขึ้นไปดู ขี่ขึ้นบนดอยนะครับพาไปดูไร่สวนนะครับผมด้วยรถราคา600 บาทนะฮะ ทีนี้ก็เป็นสภาพที่แบบว่า น่าจะเศษเหล็กผมพูดจะเศษเหล็กมาดีกว่าแต่ว่า อนาคตมันอาจจะสวยก็ได้นะฮะตอนนี้ผมก็ได้ใส่ยางมอเตอร์คอร์สอย่างเดียวนะฮะเดี๋ยวแฮนด์เนื่องจากสงกรานต์นะช่างปิดหมดเลยนะฮะก็เลยต้องใส่แฮนด์เดิมไปก่อน ไปเดี๋ยวผมพาไปชมข้างบนดีกว่าครับว่ามันจะสวยงามขนาดไหนนะครับผมก็จะพา ถ่ายตอนขี่รถไปด้วยนะครับแล้วก็อาจจะเก็บรอบตอนผมนั่งขับรถอยู่อะไรกันประมาณนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามชมกันดีกว่าครับผมไป เป็นทางลำบากลำบากใช่ไหม จริง
ไม่เอาตกรถไป
<laughs> ไม่ฝากกล้องจุ่มไว้อะ ฝากกล้องจุ่มไว้ก็ได้ เดี๋ยวผมไม่ฝากกล้องจุ่มไว้ผมจะให้ผมยืนรอได้เดี๋ยวผมท้าขี่เข้า
ไป เอาโซ่
หายแล้ว ก็
นี่มอเตอร์ไซค์มอเตอร์คอร์ส600อะไรบอส
เดี๋ยวพักก่อนเครื่องมันร้อน
โอ้ย ทำไม600เป็นอย่างนี้ครับเอา พูดต่อพูดต่อ
มันก็อาจจะเบื่อๆไปดึงนะครับเนื่องจากมันแรงจัดเลยนะ เดี๋ยวมันร้อนเครื่องมันร้อนนะผมต้องพักเครื่องนะฮะ
โอ้คุณผู้ชม
ที่
ดูไฟ ดูควันครับ โอ้ my god
ราคา600นะครับถือว่าคุ้มนะฮะระดับนี้ จากเศรษฐกิจร้านของเก่านะครับผม
บอส stop เครื่องบอสไปเลย เอาไว้เก็บช็อตปิด
โอ้น้ำมันไม่ต้องดูเกนะฮะดูถังเอา <laughs>
โอ้ กูจะลงกะลงไปนู่น
เดี๋ยวตอนนี้ผมจะขี่ให้ดูครับในป่าอย่างนี้นะครับผมจะลุยเข้าไปเลยนะฮะเดี๋ยวให้ตากล้องยืนอยู่ข้างล่างนะครับผมจะขึ้นดอย
เสียงมาแล้วครับคุณผู้ชม
ได้พังมาที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็เลย ต้องปิดคลิปเพียงเท่านี้นะฮะเพราะว่า รถมันไม่ค่อยดีนะครับผมซื้อหลังมานะกว่าจะสร้างเสร็จนะครับ ผมก็ได้แค่ทำนะครับพวกสายยางเฉยๆ แล้วก็ไม่ทำอะไรมากผมก็ซื้อคาบูมาใหม่ คาบูซื้อจากร้านเก่ามานะครับ200ก็มาใส่ มันสตาร์ทติดผมก็เลยมาขี่เข้าป่าเนี่ย ก็ไม่เสียดายรถดีนะครับรถเก่ามาทำนะครับ ยังไงนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจผมในคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมขอลาไปก่อนนะครับว่าคลิปหน้าผมจะทำอะไรนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมนะครับ กดติดตามมาเลยเตรียมรับชมได้เลยนะครับสำหรับนี้บ๊ายบายนะครับบ๊ายบาย